คุณเซฟนะครับ เชิญเลยฮะ เชิญนั่งเลยครับ สวัสดีครับ กล่าวสวัสดีกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งดีไหมฮะ
안녕하세요 อ่าสวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างฮะตอนนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าอยู่หน้ากล้องไหมฮะ
โอ้ที่สุดฮะ
ที่สุดเลยนะครับเอ่อคุณเซฟพูดถึงบทของตัวเองนิดนึงดีกว่าว่ารับบทเป็นอะไรเป็น character แบบไหนอะไรเงี้ย
ครับผมรับบทเป็นเจครับ character ก็จะประมาณแบบขี้โวยวายขี้บ่นอย่างเงี้ยครับสนุกสนานครับ
<laughs> จริงเหรอ
ครับ
จริงเหรอฮะอ๋อโอเคเอางี้ดีกว่าเนื่องจากว่าทุกคนจะไม่เห็นภาพนะฮะผมว่าเดี๋ยวเราไปดู trailer ของเรื่องนี้แล้วค่อยมาคุยกันดีกว่าดีไหมฮะ
ครับผม
ได้ดูยัง
นิดนึงครับนิดนึง
นิดนึงนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับกับเรื่องนี้ฮะ Eccentric Romance ครับขอเสียงตบมือด้วยฮะโอ้โหน่าดูไหมฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยกับเซฟต่อเดี๋ยวถามมิสเตอร์คิมก่อนว่าเหตุผลที่เลือกเซฟมาแสดงเรื่องนี้เพราะอะไรฮะ
아, 일단 이 역할이 그 학생 역할이거든요. 태국에서 유학한 학생 역할이었는데 어, 일단 순수하고 그 약간 청순한 이미지, 순수한 이미지 이런 것들이 중요했는데 딱 이미지가 맞아떨어졌다고 생각합니다.
ต้องบอกนะคะว่าบทบาทอันเนี้ยค่ะก็คือเป็นบทบาทของนักเรียนนักศึกษานะคะโดยในเรื่องอะค่ะจะเป็นนักศึกษาที่แลกเปลี่ยนจากประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ในบทอะค่ะจะต้องเป็นนักศึกษาที่มีความไร้เดียงสาใสๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือคิดถึงคุณเซฟก่อนเลยค่ะคนแรก
อ๋อไร้เดียงสาแล้วเมื่อกี้บอกว่าว้ากด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
ครับผม
จริงเหรออยากเห็นมากเลยอะเซฟว้ากจะเป็นยังไงนะคะงั้นอย่างนี้ดีกว่าอ่าได้ไปถ่ายทำที่เกาหลีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างฮะถ่ายทำที่เกาหลี
ก็ตื่นเต้นครับตอนแรกที่ไปแต่
อืม
ทุกคนอ่ะต้อนรับดีมากทีมงานเกาหลีหรือแบบ
อืม อืม
เพื่อนๆเกาหลีคือแบบ take care ดีมากก็ทำให้สบายใจขึ้นครับ
อ๋อแต่ว่าเอาแล้วไปถ่ายเดือนไหนนะฮะ
ไปถ่ายประมาณปีที่แล้วครับประมาณต้นต้นปีครับถ้าจำไม่ผิด
อ่า อ๋อหนาวไหมฮะหนาวไหม
นิดนึงครับแต่สักพักมันเข้าหน้าร้อนครับก็เริ่มร้อนครับ
นิดนึง อ๋อ อ๋อโอเคแล้วตอนที่ไปถ่ายทำเนี่ยก็จะเจอทีมงานนักแสดงเกาหลีภาษาน่าจะเป็นน่าจะลำบากอยู่นะฮะ
คืออย่างซิคือเหมือนเราก็ได้เวิร์กช็อปนิดๆหน่อยๆครับแต่
อ๋ออ๋ออ๋อ
พอเอาเข้าจริงมันยากมากๆเหมือนกันครับเรื่องภาษา
เออ อ๋อแล้วได้ภาษาเกาหลีกลับมาบ้างไหมฮะ
ได้นิดนึงครับ
นิดนึง
เอ่อก็ตอบเนอย่างเดียวฮะ
เนอย่างเดียว <laughs> โอเคโอเคเอาตอนนี้จำได้แค่เนอย่างเดียวแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคโอเคครับไม่เป็นไรฮะเอ่อเดี๋ยวก็ถามมิสเตอร์คิมอีกนิดหนึ่งฮะเอ่อมิสเตอร์คิมได้ได้เห็นในระหว่างการถ่ายทำเซฟไหมฮะว่าเซฟในในระหว่างการถ่ายทำเขาเป็นไงบ้างอยากรู้
아, 굉장히 열심히 했고요.
อ๋อ
일단 열심히 했고 그다음에 한국말도 굉장히 잘했어요. 빠른 시간에 많이 늘었어요, 한국말이.
ต้องบอกเลยค่ะว่าเอ่อภาษาเกาหลีคุณเซฟดีมาก ดีมากๆเลย แล้วก็ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่เอ่อร่าเริงมากๆนะคะตอนถ่ายทำ
그리고 맨날 이제 이거 무섭다, 촬영 막 긴장된다, 특히 이제 키스씬 처음에 있었을 때 앞두고서 너무나 긴장되고 힘들다고 이제 그래서 저희가 많이 설득도 하고 막 그랬는데 나중에 딱 촬영 들어가니까 오히려 세이브 배우가 리드를, 리드를 하더라고요. 그래서 한국 배우가 오히려 긴장하고, 그리 고 예.
แล้ว แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนแรกอะค่ะคุณเซฟกังวลเรื่องฉาก kiss scene มากว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงจะถ่ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉากคิสฉากจูบอืม
ฉาก kiss scene ใช่ค่ะแต่ว่าพอถ่ายไปแล้วกลายเป็นว่าเล่นดีมากเล่นดีแบบเล่นราบรื่นมากเลยค่ะทีมงานเกาหลีก็ยังตกใจเหมือนกัน
결 국에는 예.
ผมเสริมให้นิดนึงนะ บอกว่าเซฟบอกว่าผมตื่นเต้นผมผมผมไม่ผมไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าพอถ่ายจริงกลับกลายเป็นนักแสดงเกาหลี
พอพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนแบบว่าถ่ายซีนแรกๆครับมันเกร็งมากพอแบบซีนหลังๆมันทุกคนอย่างที่บอกอะครับทุกคนแบบน่ารักมากเลยทำให้เราแบบเหมือนมีอะไร
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
sync กันนะฮะเลยแบบ
อ่าโอเคแล้วเรื่องของวัฒนธรรมนี้โอเคไหมฮะ
ก็โอเคครับ
เออ
ก็ผมว่าทุกคนก็
ไม่ได้ยาก
น่ารักใช่ครับน่ารักเหมือนคนไทยนะครับ
อืม โอเคโอเคได้ฮะเอ่อเรื่องกลับมาที่ตัวละครตัวละครตัวเนี้ยอยากถามว่าถ้าเทียบกับตัวเซฟเองตัวจริงๆของเซฟจริงๆเนี่ยเหมือนหรือคล้ายหรือว่าไม่เหมือนไหม
ก็จะมีคล้ายๆครับที่แบบว่าเป็นคนขี้เล่นครับเป็นคนแบบรักสนรักแบบว่าการผจญภัยอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ่า อ๋อ
ก็อาจจะมีอะไรที่มันคล้ายคลึงกัน
<laughs> เหรอฮะ อ๋อเป็นคนชอบผจญภัย
ใช่ครับชอบแบบลุยๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วไปเกาหลีนี่ไปลุยบ้างไหมฮะ
ไปฮะไปเที่ยวไป
ช่วง เหรอ
ไปเยอะเหมือนกันนะครับไปปูซานไปนู่นนี่นั่นใช่ครับ
เหรอ อ๋อแบบลุยแบบธรรมชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะหรือว่าลุยแบบสายกินสาย
สายกินนะครับ
สายกิน <laughs> โอเคมีมีอาหารในใจไหมที่อยากจะแนะนำแบบใครที่อยากจะไปเกาหลีอะต้องเมนูนี้เท่านั้นเซฟ confirm
อืมเนื้อย่างครับ
โอเคนี่ไปกับมิวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมนะฮะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับแล้วในระหว่างถ่ายทำเนี่ยมีแบบ moment หรือ episode อะไรที่แบบอยู่ในความทรงจำตราตรึงอยู่ในความทรงจำเราบ้างไหม
นี่ครับนี่ครับ
อ่าฉากอ่าตอนไหนฮะ
มันมันเป็นฉากที่ถ่ายตอนกลางคืนกลางคืนครับแล้วแบบว่าเราทำพระอาทิตย์เหมือนยิงแสงอะครับจากข้างบนนะครับแบบเหมือนมีแบบรถสูงๆแล้วแบบยิงแสงลงมาซึ่งแถวนั้นมันเป็นแบบว่ามีเล้าไก่แล้วไก่ก็ขันตลอดเวลาเลยครับเวลาเวลาเล่นก็เหมือนดึงดราม่าอย่างเงี้ยฮะไก่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาหลีไก่ร้องไงนะ
เอา
กระตักกระตัก
ผมว่า ผมว่าร้องเหมือนไทยแหละ
<laughs> อ่าโอเคโอเค
ใช่ครับแล้วมันก็เป็นแบบว่าความทรงจำอะว่าทุกคนก็แบบรุมสาบไก่
อ่า ครับ <laughs> โอเคโอเคนะฮะก็เป็น moment ที่น่ารักน่ารักโอเคนะก็ถามคุณคิมหน่อยด้วยฮะคุณคิมอยู่ในไปดูการถ่ายทำเนี้ยคุณคิมมีฉากไหนที่แบบประทับใจมีไหมฮะ
아, 제일 힘들었던 게 밤에 그 시골에서 좀 그, 그 살인 사건이 일어나는 그 장면을 찍는 씬이 있었는데 거기에서 좀 굉장히 막 어둡고 막 힘들었던 것 같아요. 다 배우들이 힘들어했는데 그때 엄청 열심히 해가지고 저희들이 오히려 힘을 막 내자라고 했던 것 같아요.
จะมีซีนหนึ่งอะค่ะที่ไปถ่ายคล้ายๆแถบชนบทนิดนึงเป็นซีนตอนกลางคืนนะคะเหมือนสถานที่เกิดเหตุก็คือตอนนั้นนะคะเป็นการถ่ายทำที่เหนื่อยมากๆแต่ว่าคุณเซฟก็ตั้งใจเล่นอย่างดีมากๆเลยค่ะก็คือประทับใจซีนนั้นมากเลยค่ะ
อ๋อ
ฉากเดียวกันครับกับที่ไก่ร้อง
ก็คือถ้าผมสรุปก็คือทีมงานเกาหลีเขาบอกว่าเขาเหนื่อยแต่ว่าเขาได้แรงฮึดจากการเห็นเซฟ
음.
และเซฟก็ได้แรงฮึดจากเห็นไก่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องขอบคุณไก่เป็นพิเศษใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคฮะครับคุณก็แปลให้คุณเขียนแล้วกันนะฮะอ่าโอเคโอเค
아, 반드시.
งั้นงั้นเราให้คุณเซฟเนี่ยพูดท้ายปิดท้ายหน่อยดีกว่าว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้คืออะไรมี point จุดไหนที่ถ้าได้ชมเรื่องนี้อยากจะให้จับตาดูแบบว่าตรงนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าจะฝากเกี่ยวกับผลงานก็ได้เอาเซฟแบบฟรีสไตล์แล้วกัน
ครับก็
ดูตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นครับ
<laughs> โอเค
ก็ฝากผลงาน Eccentric Romance ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนเต็มที่จริงๆ รวมทั้งผมด้วยก็เรื่องนี้สนุกครับ รับประกัน
เหรอ
ความฮามั้งครับ
อ๋อเออเออผมขออันนี้ส่วนตัวเลยคือดูจากแบบที่ที่เขาโฆษณาฮะก็คือมันบอกว่าเป็นรักกุ๊กกิ๊กแต่ว่าไปหาฆาตกรเนี้ยตกลงมันจะไปทางฆาตหาฆาตกรเยอะกว่าหรือว่ากุ๊กกิ๊กเยอะกว่าฮะ
เป็นจะเป็นกุ๊กกิ๊กกับฆาตกร
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพูดประโยคเต็มๆสิ <laughs> อย่าย่อสิอย่าย่อสิ
อ๋อ ก็จะเป็น ไม่คือ คือเหมือนระหว่างทางที่เราจะไปตามหาฆาตกรนะครับ มันก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักครับผม
อ๋อ อ่าโอเคโอเคอย่างงี้ค่อยเข้าใจหน่อยโอเคครับอ่ะขอเสียงตบมือให้กับเซฟด้วยฮะ
ประมาณ ครับ
อ่า